มานอกเมือง เขาปลูก ดูสิว่า ปีนี้ มีลูก โอ้โห เย็นค่ะ อุ้ย ให้ดูเลยว่าเย็นแค่ไหน <laughs> โอ้โห เย็นขนาดไหนเนี่ย เสียดายไม่ได้ อุ้ย เดินกลับมาไม่เจอแล้ว อันเนี้ยค่ะ อันเนี้ย ที่บนยอดหญ้าน่ะ สนามเนี้ยคงจำได้นะคะ ที่ป้าอิ่มเอมนั่งเล่นหิมะอยู่คนเดียว โอ้ เดินกลับมาคงละลายหมดแล้ว โอ้เน็ตไม่ดีเลยค่ะ เนี่ยสวยจังเลยอะ อากาศเย็น เย็นจริงๆ ดูข้างบนดีกว่าค่ะ อุ้ยปีนี้ดกจัง ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะคะ โอ้ เดี๋ยวก่อน ลองชิมสิ มันอร่อยนะค่ะ ปีนี้ลูกโตนิดนึง ไหนชิมหน่อย อร่อยมากๆ ที่อร่อยเพราะว่า มันโดนความเย็นตอนกลางคืนแล้วมันจะทำให้ลูกอันเนี้ยค่ะ อร่อย อันนี้มันจะเป็น จำไม่ได้ว่าดอกสีครีมหรือดอกสีชมพู มันจะมีอยู่2ต้น ลูกกำลังพอดีกินเลยเนี่ยค่ะ เนี่ย ไม่ฝาด ต้นนี้ อุ้ย ถุงหลุด <laughs> อุ้ย ลูกโต ลูกโตแล้วเนี่ย เฮ้ย เมเปิลบ้านนั้นสวยเนี่ย โอ๊กค่ะ อุ้ย เย็นเย็นเย็น แวะไปดูแอปเปิลก่อนดีกว่า แต่ปีนี้ตรงเนี้ยค่ะเสียใจมากอะ เสียใจ ว้าย แอปเปิลไม่มีแล้ว เพราะว่าเขาแห้งมาก ผู้หญิงคนนี้พูดคำหยาบหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ไม่เข้าไปดูแล้วค่ะ ไม่เข้าไปดูแล้ว เพราะว่า แอปเปิลแห้งไปเลย เดี๋ยวก่อนนะคะ ปิดเสียงก่อนกลัวผู้หญิงคนนี้พูดคำหยาบ